วันนี้นะครับเราจะว่ากันด้วยเรื่องของ skin ซองควง M1887 Tropical Parrot ครับหรือที่เรียกกันติดปากว่าลูกซอง ดีแทค นั่นเองเป็นอีกหนึ่ง skin ในตำนานเมื่อปี 2020 นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีขายในเกมนะถ้าใครอยากได้ต้องไปซื้อโปรเสริม ดีแทค แล้วก็เอากล่องมาเปิดลุ้น skin นะครับเรียกได้ว่าเป็น skin rare ในตำนานเลย มาดูความสวยของ skin นี้กันนะครับก็คือจะเป็นซองควงรูปทรงธรรมดาแต่ว่ามี aura effect เลื่อมๆวิ่งบนตัวปืนแล้วก็มีเนี่ยไฟวิ่งแบบนี้ด้วยนะครับ ใครถือสมัยก่อนนี่คือเท่เลยนะไม่ซ้ำคนอื่นแน่นอนและก็ยังมาพร้อมค่าสถานะบวก damage 1แม่น1ลบระยะด้วยนะครับทำให้เรายิงได้แรงและก็ยิงแม่นขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยฮิตมากจริงๆนะบอกเลยผู้เล่นยุคเก่าๆต้องเคยผ่านตากันมาอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยก็เหมือน skin นี้มันจะถูกลืมนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงหลังๆมันก็มี skin ที่ดีกว่าออกมาตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปย้อนความหลังกันสักหน่อยผมจะลองหยิบเจ้าลูกซองในตำนานเมื่อปี 2020 มาเล่นในปัจจุบันนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะนี่ขนาดปุ่มถือหน้าล็อบบี้ยังไม่มีอ่ะคิดดู เก่าขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันลูกซอง ดีแทค ของแรในยุคสมัยเก่าเอามาเล่นในปีปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยจ้า วันนี้ดูเสื้อที่ใส่มานะครับมาพร้อมสูทขาว ดีแทค ด้วยนะ นานๆจะหยิบมาใส่ทีนึงนะครับสูทขาว ดีแทค ก็จะต่างกับไอ้สูทนักแข่ง freefire ตรงที่มันมีดอกกุหลาบนี่แหละมันจะมีกลีบกุหลาบโรยลงมาจากเสื้อด้วยนะครับ อุ้ยมีคน ลงกับผมด้วยนี่หว่าแล้วดูแต่ละคนนี่ขี่สกายวิงกันอย่างเท่เลยนะ ลงวงฟ้ามาหาเธอซะด้วย มาเจอกันหน่อยอุ้ยเขาถึงพื้นแล้วแต่เขาไปลงกลางทุ่ง มันของจริงมันต้องลงในโกดังนี่เพื่อนตรงนี้ ของเต็มเนี่ยทำไมไม่มาลงอุ้ยแต่ไม่มีปืนเลยงานมาแล้วเก็บได้แต่อะไรเนี่ยของแต่ง ปืนไปไหนครับต้นเกม อุ้ยมันสแกนผมด้วยอ่ะเมื่อกี้สัญลักษณ์ขึ้นบนหัว มาผมได้ละหนึ่งบอก ใบซันก็เอาอ่ะจังหวะนี้ ปืนอะไรก็หยิบหมดนะ เฮ้ย พุ่งมาทำไม มาดิพุ่งเหรอ มาดิมีโล่ยักษ์อ่ะยิงเข้าหรือเปล่าล่ะ ยิงเข้าหรือเปล่า ตัวโกง โกงจริง ตัวโกงล่วงก่อนนะพระเอกยังอยู่ พระเอกเนี่ยเดี๋ยวไปรอตายตอนจบ มาดี มาดี
Double kill.
ไอ้นี่เอา M60 ไล่ชาร์จโหดจัด ปืนอะไรก็ยิงไปก่อนนะต้นเกมอย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะได้ปืนที่อยากเล่น เฮ้ย หัวล่วงไปก่อน ล่วงซ้ำไป
Triple kill.
3ศพไหม หลังไอวอลมีปะ น่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ เขาอยู่กัน2ไม่แน่ใจเหมือนกัน กระสุนผมจะหมด M60 มันเจาะได้แต่ว่ามันใช้กระสุนเยอะนิดนึง ปล่อยไปก่อน อุ้ยนี่เจอแวว มาได้เวลาจับ คองซวงดีแท็ก
Quadra kill.
skin ที่ผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่น ยังอยู่นี่ว่ายังนอนอยู่ฮะเอ้า
Dominating.
จะเอาลูกซองเปิดซิงซะหน่อยล่วงเฉย ให้ดูแบบชัดๆกันก่อนเลยและนี่ก็คือ skin เก่าในตำนานซองควงดีแท็กเป็น skin ที่เมื่อก่อนใครถือคือโคตรเท่เฮ้ยเดี๋ยวแต่ปัจจุบันเนี่ยใครถือก็คือโคตรเก่าแทน ไม่เท่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังมีคนใช้อยู่หรือเปล่านะครับผมว่าก็อาจจะมีแหละแต่คงน้อยลงเพราะว่าไปเล่นลั่น2เนี่ยมันดีกว่าเห็น เดี๋ยวขอเคลียร์ตัวนี้ก่อน ตัวเก่าหรือเพิ่งมาวิเห็นนี่ว่า อ้าวเข้ามาอย่างนี้ได้เลย โอ้เดี๋ยวอยากจะชิมใช่ไหมของซวงดีแท็กอ่ะ ยังไง ย่อทำไมโอ้เดี๋ยวปืนลูดเหรอ ปืนลูดเหรอเราอ่ะผมต้องอ้อมนิดนึงนะ อ้อมแล้วโดดเปิดอ่ะตายนั่นน่ะ ไม่ให้เข้าปิดไอวอลใส่หน้าด้วย ทำหน้านิ่งใส่แม่ เจอคนติดโซเนียเราต้องเอาไอวอลขัง เราต้องเอาไอวอลปิดใส่หน้าไปเลยนะไม่ให้เขายิงเราได้ เพราะว่าช่วงติดเกาะโซเนียมันเป็นช่วงที่ได้เปรียบที่สุดไงเราก็ต้องทำทุกทางไม่ให้เขาเข้าถึงตัวเรา คือซองควงดีแท็กเนี่ยมันมาปี 2020 ใช่ไหมครับเป็น skin แรกของซองควงเลยก็ว่าได้นะ แต่ซองควงม่วงแรปเปอร์ที่บวกลั่น2เนี่ยก็มาปี 2020 เหมือนกันนะครับ มันมาปีเดียวกันเลยแล้วพอซองม่วงออกมาเนี่ยก็คือซองดีแท็กแทบจะไม่มีคนใช้เลยนะครับคนที่เขามีเพชรสุ่มอ่ะก็ย้ายไปซองม่วงกันหมดเลย ก็เลยทำให้อายุของซองดีแท็กเนี่ยมันสั้นนะความนิยมนี่ลดเลยลดน้อยลงเลยแต่ถ้าว่ากันในเรื่องของความคุ้มอ่ะถ้าใครที่ใช้ d t แท็เป็นประจำอยู่แล้วก็จะได้กล่องสุ่มเนี่ยมาเปิดก็เหมือนกับได้ skin นี้มาเล่นฟรีๆนะครับมันก็จะดีตรงนี้แหละ มันไม่ต้องมาเสียเพชรสุ่มอีกรอบนึงในเกมไงแล้วก็ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าช่วงปีไหนทาง Free Fire เนี่ยเขาถึงเอาซองดีแท็กกลับมาขายอีกทีนึงนะครับอันนี้ลืมจริงๆ ไม่ได้จดเอาไว้แต่ว่าเป็นอย่างนี้แหละ Free Fire คือช่วงแรกมันจะมาในโปรอย่างอื่นก่อนอย่างเช่นเอ้ยเดี๋ยวใครอะใครวิ่ง ตัดหน้า ไปไหนอะสาวอุ้ยหลังมา อุ้ย พลาด เฮ้ย โหกว่าจะล่วง5ดอก ยิง5รอบกว่าจะล่วงทำไมมันเบาจัดอู้เดี๋ยวดิ ดู กี่คนเนี่ย ไปก่อนหนึ่ง จะเจาะให้ได้เลยใช่ไหม โอ้ยตัวนี้กะเอาผมตายเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอพันยาก่อนมันจะเอาให้ได้ ผมไปยิงใครเขาเนี่ยไปยิงหัวหน้าเขาหรือเปล่า ลูกน้องเขาตามมาล้างแค้น บางทีนายก็ยิงเยอะไปนะ เดี๋ยวผมจะให้ชิมซองดีแท็กดูดิว่าจ่อๆเนี่ยจะกี่เม็ด อุ้ย พลาด เฮ้ย เดี๋ยวไปก่อนหนึ่ง
Rampage.
เฮ้ยใครอีกอะ หลายทางจัง เดี๋ยวดิขอเอาคนนี้ก่อน โบะหัวไป ลาก่อน
Killing spree. Killing spree.
รีบซ้ำซะให้หมดเดี๋ยวมีที่ชุบแล้วจะยุ่ง เมื่อกี้กะว่าต้องยิง2เม็ดแต่ว่ามันติดแดงก็เลยเข้าหัวเม็ดเดียวพอแต่ไม่รู้มีใคร ยิงไกลมาด้วยนะ มันมีตี้อื่นเล็งมาทางนี้ เฮ้ยหรือว่าตี้เขา ถ้าเกิดเป็นตี้เขาเดี๋ยวก็คงประชุบกันขึ้นมาอีกอะ ฟาร์มของก่อน เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 52.2% เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 47.8% เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆนะครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วพูดถึง Free Fire ที่ชอบเอาของเก่ากลับมาขายใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ของเก่าของที่จัดโปรโมชั่นแล้วเอากลับมาขายใหม่อย่างเช่นซองดีแท็กตอนแรกก็อยู่ในกล่องของโปรเสริมใช่ไหมพอช่วงหลังๆก็เอามาขายในเกม แล้วก็คาตานะ S คาตานะดำเมื่อก่อนต้องไปซื้อ S แล้วก็เอารหัสมากรอกเพื่อลุ้นใช่ไหมแต่ว่าหลังๆก็มาขายในเกมเหมือนเดิมนะครับมันก็เลยแบบไม่ค่อย limited อ่ะไม่น่าเอากลับมาเอาจริงคนที่เขาได้มาก่อนเนี่ยมันจะได้แบบมีคุณค่าเป็น skin rare ที่แท้จริงแต่ก็อย่างว่าแหละของ rare ไม่มีใน Free Fire นะฮะ ไปกันต่อนะครับวันละเมืองสองเมือง มุ่งหน้าเข้าบาซิเลียเมืองหลวงเฮ้ย โอ้กี่คนนะข้างหน้าผมซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งโหเต็มสี่ อ่ะแล้วมายืนนิ่งแบบนี้ อุ้ย สองนัดไม่แตกเอายิงอะไร ตายนั่นน่ะ <laughs>
Killing spree.
ยิงอะไรหนุ่มเฮ้ย แปะหัวไป
Killing spree.
AKA พัตตี้ พัตตี้จักรจี้หัวใจ เล็กหนึ่ง ในบ้านนี่หว่าเสร็จผมเด้ โอ้ยไม่ใช่ในบ้าน ดักมุมตึกเหรอไปก่อน2 เมตรพอ เฮ้ยโอ้อยู่สกไกลเลย
Killing spree.
ไปก่อนคนนี้เดี๋ยวรอเก็บตัวไกล เขาวิ่งไปชุบเพื่อนใช่ไหมมาจากตู้ม่วง ยังไงจะเล่นใกล้ใช่ไหม มีการแบบยืนชะงักเล็กน้อย นี่ไปคุยกันระเบิดก่อนตัดกำลังคู่ต่อสู้ อุ๊ยไม่โดน ตั้งไอวอลกันเหรอนี่เดี๋ยวเจอลูกนี้ระเบิดน้ำกรด ยังไงเข้าหรือเปล่าไม่เข้าเดี๋ยวพี่ไปหาเองน้อง ลาก่อย ตายเพราะโซเนียอีกแล้วเหรอหุย ตีเขาหรือเปล่า ไปเกิดนอกวงใช่ไอตัวที่โดนยิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่แน่อาจจะเป็นตี้ใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคงตามเข้ามา ผมไปก่อนละไม่อยู่หรอกแช่วง เนี่ยเมื่อกี้ตอนยิงจะเห็นว่ามันมีหลายจังหวะที่ผมกดไป2นัดและเขาไม่ตายนะครับอาจจะเป็นเพราะปีหลังๆเนี่ยมันมี skill ตัวละครที่มันบวกเลือดเพิ่มขึ้นบวกเกราะเยอะขึ้นมันก็เลยทำให้ skin ยุคเก่าๆเนี่ยยิงคนไม่ค่อยตายก็เป็นไปได้นะครับ เวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน เฮ้ยข้างหน้าอะไรอะไอวอลนี่วิบวับ เจอโจทย์อ่ะนั่งทำอะไร เอาทำอะไร ไอคนเมื่อกี้หรือเปล่าในบ้านอ่ะพอโดนยิงแล้วทำไมยิงพื้นอุ้ย ไอรอบแรกตอนโดนยิงก็ยิงพื้นรอบนี้พอโดนยิงก็เล็งพื้นอีกแล้ว นายโมโหพื้นหรือเปล่าเดี๋ยว ไอ้ข้างบนทำไมดุจัง ยิงกดผมยับเลย อยู่ไหนวะ ไม่เห็นตัว เห็นแต่กระสุนปืนมันมีตี้อยู่ข้างบนเข้าไม่ได้แล้วผมถ้าวิ่งขึ้นไปแบบเนี้ยหัวลั่นแน่ หัวโบ๊ะอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอ้อมไป เฮ้ย ใครมาขวา น่าจะไอตัวที่วิ่ง จากขอบวงมาเมื่อกี้ เปลี่ยนเป็น เอดับดีกว่า ใครอ่ะ ไปก่อนพ่อหนุ่ม มาองมาแอบอะไรแถวนี้ ไอ้นี่ใช่ไหมเมื่อกี้เล็งอะไร โอ้เดี๋ยวจะแตกจะแตก พันยาแป๊บ อีกนิดนึง วงอยู่ไม่ไกล เฮ้ยแล้วฟื้นมาได้ไง แสดงว่าเพื่อนเขาอะอยู่ข้างบน โอ้เดี๋ยว วางประตูผิดอีก จะเล็งไปข้างหน้า ไอตัวนี้ดันโผล่มา ชุดคุ้นๆนะ ใช่ตัวที่โดนขอบวงเมื่อกี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพื่อนกับข้างบนผมว่าเขาน่าจะมาด้วยกันนะเพราะว่าเขาไม่ยิงกันเห็นปะ เล็งอะไร เล็งอะไร โอ้กี่ตัวเนี่ย2 ตัว <laughs> ไปแล้วครับผมไม่อยู่หรอก วงเจ็บ นี่ผมไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูเขาตั้งหน้าตั้งตาจะเอาให้ได้ เอ้าแล้วไม่เข้าวงเหรอสาวยืนทำอะไรหลังต้นไม้ ตุยซะ เพื่อนล้มนะ จะลงมาดึงเปล่าเดี๋ยวอยู่ไม่ได้หยอดอะไรมาเนี่ย RGS แน่ๆ ไม่เลิกใช่ไหม ไปละ หัวแตกไป <laughs> หัวลั่นไปอาศัยจังหวะนี้ชุลมุนวุ่นวายขอดันเข้าวงก่อน ไม่เลิกใช่ไหม ล้มแล้วล้มอีกกับเราอะ ล้มอยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่เพื่อนเขาอยู่ตรงนั้นไง เอาไปอีกแปะ
Nope.
ตอดมันทีละนิดทีละหน่อยนี่แหละ แม่แต่มันเล่นลำบากนะ เอาปีกเม็ด อุ้ย ใครอะ ลาก่อนนะพ่อหนุ่มอาจจะปะฮึบไม่ให้ยิง <laughs> โซเนียเหรอโซเนียพี่ไม่สู้ด้วยหรอกพี่ปิดไอวอลใส่หน้าเลย เหลือ2 คนปะไอตัวซ้ายเนี่ย มาเด้ หิวใช่ไหม รอบเนี้ยไม่ต้องดึงไปจริง หัวลั่นไป <laughs> หมดตี้ ช็อตนี้มันต้องปักธงโชว์ไปหนึ่งที ยื้อกันนานจริงกว่าจะล่วง แม่ใจหายใจคว่ำนึกว่าจะเข้าวงไม่ได้ซะแล้ว เฮ้ย มาต่อเลยเหรอ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ดู ใจเย็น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  อุ้ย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  เยอะไปนะบางทีอ่ะ มาดิ อ้าว โอ้ชีวิต อ๋อเมื่อกี้เหลือผมคนเดียวเหรอแล้วเขาเหลือ4โอ้ถึงว่าทำไมโถมจังไม่มีเวลาให้พักหายใจเลย โดยสรุปนะครับลูกซอง ดีแทค เนี่ยก็เป็น skin ในตำนานที่ถามว่าถ้าเอามาใช้ในปัจจุบันเนี่ยมันยังใช้ได้ไหมส่วนตัวผมมองว่ามันก็ใช้งานได้นะครับเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันสู้ลูกซองในยุคสมัยใหม่ๆไม่ได้นะฮะพวกที่มี damage 2ลั่น2เนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเอามาใช้มันก็ได้บรรยากาศเก่าๆเหมือนกันนะบรรยากาศที่แบบยิงคนแล้วไม่ค่อยจะตายเนี่ยยิงแล้วแบบต้องลุ้นว่าจะร่วงหรือจะรอด แต่ถ้าติดหัวเนี่ยก็ตายเหมือนกันนะครับและส่วนตัวผมก็เชื่อว่าในปัจจุบันคงยังมีคนใช้อยู่พอสมควรแหละใช่ไหมใครยังใช้อยู่ก็กดไลค์รายงานตัวนิดนึงนะครับ